ยินดีต้อนรับทุกท่านรับชมวิดีทัศน์สรุปผลการดำเนินงานของกศน.อำเภอเนินสง่าประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายใต้การบริหารงานโดยนางเพียรวิภาพงษ์เดชาตระกูลผู้อำนวยการกศน.อำเภอเนินสง่า งานการศึกษานอกระบบ นางพิมพ์วิภาพงษ์เดชาตระกูลผู้อำนวยการกศน.อำเภอเนินสง่ามอบหมายให้บุคลากรกศน.อำเภอเนินสง่าลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์และรับสมัครนักศึกษาใหม่ หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และนักศึกษาเทียบระดับการศึกษา ประจำภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งสามระดับดังนี้ หนึ่ง ระดับประถมศึกษา สอง ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น สาม ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ณ พื้นที่อำเภอเนินสง่า จังหวัดชัยภูมิ วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางพิมพ์วิภาพนิชาตระกูล ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเนินสง่า มอบหมายให้บุคลากรกศน.อำเภอเนินสง่า ได้รับตัวเด็กชายชัยอนันต์ฉิมกลาง เข้าศึกษาต่อตามโครงการพาน้องกลับมาเรียน เพื่อเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนได้รับโอกาสทางการศึกษาตามโครงการพาน้องกลับมาเรียน ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตสาม ณ กศน.อำเภอเนินสง่า จังหวัดชัยภูมิ งานยุทธศาสตร์ วันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางพิมพ์วิภาพงษ์เดชาตระกูล ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเนินสง่า พร้อมด้วยนางรัศมีบุญมั่น ครูผู้ช่วยกศน.อำเภอเนินสง่า ก็ร่วมการประชุมผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการ หัวหน้ากลุ่มงานในสังกัด สำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิ ครั้งที่ เจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยดร.จรุณศักดิ์พุทธน้อย ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิ ได้ต้อนรับและแสดงความยินดีกับนายบุรอดแสงสว่าง ย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอภักดีชุมพล รวมถึงนางสุจินต์ศรีวิสุทธิ์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้มารายงานตัวในการฝึกประสบการณ์ หลักสูตรการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ก่อนแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการและรองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดกทม ระหว่างวันที่ สิบ ถึง ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมสำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิ วันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางพิมพ์วิภามณิชาตระกูล ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเนินสง่า พร้อมด้วยนางรัศมีบุญมั่น ครูผู้ช่วยกศน.อำเภอเนินสง่า ก็ร่วมพิธีรับมอบวุฒิบัตรผู้ผ่านการฝึกอบรมหลักสูตร ผู้บังคับบัญชาหน่วยลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ระดับสถานศึกษาจังหวัดชัยภูมิ ณ ห้องประชุมรวมใจครูชัยภูมิ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตหนึ่ง อำเภอเมืองชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ วันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางพิมวิภาพงษ์เดชาตระกูล ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเนินสง่า พร้อมด้วยบุคลากรกศน.อำเภอเนินสง่า ร่วมต้อนรับนางฉัตตาพร เอ่งชวน รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดนครศรีธรรมราช และนางสุจินต์ศรีวิสุทธิ์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอลานสกา สำนักงานกศน.จังหวัดนครศรีธรรมราช ได้มาศึกษาดูงานฝึกประสบการณ์ตามสภาพจริง หลักสูตรการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ก่อนแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการและรองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัด กทม ณ กศน.อำเภอเนินสง่า จังหวัดชัยภูมิ วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางพิมวิภาพงษ์เดชาตระกูล ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเนินสง่า พร้อมด้วยนางรัศมีบุญมั่น ครูผู้ช่วยกศน.อำเภอเนินสง่า ก็ร่วมโครงการบริหารจัดการทีมเพื่อความเป็นเลิศด้านวิชาการของสถานศึกษา สำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิ ณ ห้องประชุมจามจุรี โรงแรมสยามริเวอร์รีสอร์ท อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาความรู้ ความเข้าใจ แนวคิด และหลักการเกี่ยวกับการบริหารจัดการทีม สู่ความเป็นเลิศด้านวิชาการ สู่การปฏิบัติได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล นำไปบูรณาการในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และเพื่อเป็นประโยชน์สูงสุดต่อนักศึกษาผู้รับบริการและประชาชนทั่วไป วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางพิมวิภาพงษ์เดชาตระกูล ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเนินสง่า พร้อมด้วยบุคลากรกศน.อำเภอเนินสง่า จัดกิจกรรมไว้โซน สถานศึกษากศน.ปลอดสารเสพติด ณ กศน.อำเภอเนินสง่า จังหวัดชัยภูมิ ด้วยรัฐบาลให้ความสำคัญในการแก้ไขปัญหาเรื่องยาเสพติดและการใช้อาวุธ โดยมอบหมายทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง กำหนดมาตรการเร่งด่วนได้อย่างเป็นระบบรวดเร็วและมีผลเป็นรูปธรรม ดังนั้น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ จึงได้กำหนดมาตรการเพื่อสร้างความปลอดภัยให้แก่นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ในส่วนของสถานศึกษา ให้ดูแลเด็กและเยาวชนไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติดและอาวุธ อย่างเข้มงวดขึ้น โดยใช้กลไกตามนโยบายความปลอดภัยในสถานศึกษา ใช้หลักการทำเด็กให้เข้มแข็ง และจัดสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการเรียนรู้ เน้นการดำเนินงานด้านการป้องกัน ปลูกฝังและปราบปราม วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางพิมวิภา พลเดชาตระกูล ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเนินสง่า พร้อมด้วยบุคลากรกศน.อำเภอเนินสง่า ร่วมสนับสนุนส่งเสริมอนุรักษ์ความเป็นไทย สร้างอัตลักษณ์ของคนชัยภูมิ โดยการแต่งกายผ้าไทย นุ่งซิ่น สวมผ้าไทย ทุกวันศุกร์และวันพระ เพื่อเป็นการส่งเสริมสืบสาน และรักษาอัตลักษณ์ความเป็นไทย ตามโครงการรณรงค์ส่งเสริม อัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมการแต่งกาย ผ้าไทย ผ้าถิ่น สวมใส่สบาย สไตล์ร่วมสมัยจังหวัดชัยภูมิ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก งานบุคลากร วันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางพิมพ์วิภา พงษ์เดชาตระกูล ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเนินสง่า ได้ประชุมบุคลากรกศน.อำเภอเนินสง่า ประจำเดือนตุลาคม ครั้งที่ สิบทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้มอบหมายงานนโยบายและติดตามงานในด้านต่างๆ ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอเนินสง่า จังหวัดชัยภูมิ เพื่อทบทวนภารกิจการจัดกิจกรรม การสรุปและรายงานผลการจัดกิจกรรม เพื่อปรับปรุงภารกิจงานประจำและเตรียมกิจกรรมเพื่อศึกษาดูงาน เนื่องจากจังหวัดชัยภูมิได้รับคัดเลือกเป็นจังหวัดต้นแบบมีผู้บริหารการศึกษา ฝึกประสบการณ์ในระหว่างวันที่ สิบ ถึง ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า งานภาคีเครือข่าย วันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางพิมพ์วิภา พลเดชาตระกูล ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเนินสง่า มอบหมายให้นางรัศมีบุญมั่น ครูผู้ช่วยกศน.อำเภอเนินสง่า เข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการบริหารงานอำเภอแบบบูรณาการ อำเภอเนินสง่า ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมศรีสง่า โรงพยาบาลเนินสง่า อำเภอเนินสง่า จังหวัดชัยภูมิ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อรับฟังข้อราชการและนโยบายที่สำคัญ จากนายภูมินชัยวังศรีวรมัน นายอำเภอเนินสง่า และนำไปถือปฏิบัติ เช่น งานติดตามสถานการณ์อุทกภัยภายในพื้นที่ พร้อมเฝ้าระวังให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย โดยให้ความสำคัญในการติดตามสถานการณ์ เพื่อจะได้เร่งรัดแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นให้ตรงจุด แนวทางการปฏิบัติสำหรับทุกภาคส่วน เมื่อโรคระบาดโควิด สิบเก้า เป็นต้น โรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวังในลำดับที่ ห้าสิบเจ็ด และแนวทางการปฏิบัติงานของทุกหน่วยงานที่เกี่ยวกับการรับมือ กับปัญหาและแนวทางในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นภายในพื้นที่อำเภอเนินสง่า วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางพิมพ์วิภา พนิชาตระกูล ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเนินสง่า พร้อมด้วยบุคลากรกศน.อำเภอเนินสง่า เข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล และเข้าร่วมพิธีวางพวงมาลา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมราชชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช พระบรมนาถบพิตร สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ หอประชุมอำเภอเนินสง่า จังหวัดชัยภูมิ โดยมีนายภูมิมินชัย วังศรีวรมัน นายอำเภอเนินสง่า พร้อมภริยา เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยผู้เข้าร่วมพิธี ประกอบด้วย หัวหน้าส่วนราชการ ทุกส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กลุ่มสตรี ข้าราชการ พนักงาน ลูกจ้าง กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ประชาชนจิตอาสาพระราชทาน และภาคเอกชน เข้าร่วมพิธี ณ หอประชุมอำเภอเนินสง่า จังหวัดชัยภูมิ วันที่ สิบห้าถึงสิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางพิมพ์วิภาพงนิชาตระกูล ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเนินสง่า มอบหมายให้นางจิราพรรักจันทึก ครูกศน.ตำบลหนองฉิม เข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ และฉลององค์พระกฐิน พร้อมด้วยพิธีทอดกฐินสามัคคี อำเภอเนินสง่า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดลังงาม หมู่ที่สี่ ตำบลลังงาม อำเภอเนินสง่า จังหวัดชัยภูมิ โดยมีนายภูมินชัยวังศรีวรมัน นายอำเภอเนินสง่า พร้อมภริยา เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยผู้เข้าร่วมพิธีประกอบด้วย หัวหน้าส่วนราชการ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ข้าราชการ พนักงาน ลูกจ้าง พร้อมกำนันผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนภายในพื้นที่ เข้าร่วมเป็นเจ้าภาพและร่วมพิธีทอดกฐินในครั้งนี้ วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางพิมพ์วิภาพนิชาตระกูล ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเนินสง่า พร้อมด้วยบุคลากรกศน.อำเภอเนินสง่า เข้าร่วมพิธีวางพวงมาลา ถวายราชสักการะน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม วันปิยมหาราช ณ บริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ ที่ว่าการอำเภอเนินสง่า จังหวัดชัยภูมิ โดยมีนายภูมินชัยวังศรีวรมัน นายอำเภอเนินสง่าพร้อมภริยา เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ สมาชิกสภากาชาดไทยอำเภอเนินสง่า ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการ พนักงาน ลูกจ้าง กำนันผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนในพื้นที่ร่วมประกอบพิธีดังกล่าวโดยพร้อมเพรียงกัน งานอาคารสถานที่ วันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางพิมพ์วิภา พลชาตระกูล ผู้อำนวยการกศนอำเภอเนินสง่า มอบหมายให้บุคลากรกศนอำเภอเนินสง่า ร่วมด้วยช่วยกันจัดกิจกรรม สู่ราชการใสสะอาด ซ่อมแซมฟื้นฟูอาคารสถานที่ สิ่งแวดล้อมของกศนอำเภอเนินสง่า และห้องสมุดประชาชนอำเภอเนินสง่า จังหวัดชัยภูมิ ให้สะอาดปลอดภัย พร้อมให้บริการด้วยมิตรไมตรี กศนงามตา ประชาชื่นใจ